เมื่อเราเนี่ยไม่อยากให้น้ำมันรั่วซึมเลย ผมจึงแนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าให้สอดหลังคาเนี่ยเข้าไปชนตัวบ้านเลยคุณผู้ชม สังเกตนะ ขอบเหล็กเนี่ยจะชนกับตัวบ้านผนังปูนเลย สอดหลังคาเข้าไปใต้กันสาดโมเนียเลยนะครับ จะจบปัญหามากกว่า ถ้ามาดูจากด้านข้างตัวนี้คุณจะเห็นภาพได้มากกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราต่อเติมจากด้านหน้าเนี่ยมันจะดูไม่เห็นมันจะกลมกลืน เพราะว่าเราจะซ่อนแบบเนียนมากๆ แต่พอมาดูด้านข้างคุณจะเห็นเลยนะครับ จะมีการสอดเหล็กเข้าไปใต้เชิงชายนะ อันนี้คือเทคนิคในการทำงานของช่างของเรา ซึ่งเราไม่กักเลย เราบอกหมดเลย อย่างหลังนี้นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ปูนที่เป็น2สีจะเป็น two-tone นะครับ ข้างบนจะเป็น top สีดำคุณผู้ชม และขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระเบื้องนะครับ ซึ่งจะเป็นกระเบื้องแบบเดียวกับกระเบื้องผนังคุณผู้ชม คุณลูกค้าเขาใช้ลายนี้จะเป็นลายเดียวกัน ซึ่งเป็นลายสีขาวนะ ก็มีมิติมากๆเลย ถ้ามองตรงนี้จะเป็นลายเดียวกับกระเบื้องผนังเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านชลิดาคลอง 11 รังสิตนครนายกหลังนี้เลย หมู่บ้านนี้นะครับชื่อหมู่บ้านชลิดานะ ซึ่งชื่อโครงการเขาก็จะเป็นชลิดารังสิตนครนายกนะครับ อยู่บริเวณคลอง 11 นะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำงานไปถึงคลอง 15 แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีงานอยู่ระหว่างคลอง 11 คลอง 8 เนี่ยค่อนข้างหลายหลังเลย ส่วนคลอง 1 ถึงคลอง 5 ไม่ต้องพูดถึงนะครับ งานแน่นมากๆคุณผู้ชม ปัจจุบันนะครับ โครงการเนี่ยได้มีการขยายเมืองนะครับ ออกไปข้างนอกก็คือไกลขึ้นไกลขึ้นนะครับ ยิ่งไกลมากกว่าเดิม ราคาบ้านก็จะถูกลงนะครับ แต่ทำเลก็ต้องขยับออกไป การเดินทางก็ต้องนานขึ้นนะคุณผู้ชม อย่างหลังนี้นะครับ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นบ้านแบบขนาดใหญ่มากๆเลย คือถ้ามองอย่างเงี้ยผมนึกว่าทาวน์โฮมนะ แต่พอมองไปมองมาไม่ใช่ทาวน์โฮมนี่ มันติดกันแค่2หลัง แสดงว่าบ้านแบบนี้จะเป็นลักษณะบ้านเดี่ยวคุณผู้ชม บ้านเดี่ยวที่ไม่เหมือนกับบ้านเดี่ยว ถ้าคุณซื้อ2หลังเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยว แต่ถ้าคุณซื้อหลังเดียว มันจะเป็นบ้านแฝด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอมองไกลๆก็คือเฮ้ยสรุปเป็นบ้านอะไรกันแน่ ผมก็เลยตัดสินใจว่าให้นิยามคือบ้านแฝดนั่นแหละนะครับ ซึ่งผนังเนี่ยจะติดกันทั้งแถบเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือชั้นบน ในส่วนการก่อสร้างแบบนี้นะครับ ค่าก่อสร้างเนี่ยจะถูกกว่าลักษณะบ้านแฝดที่มีผนังแยกออกไปนะ พูดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ผมให้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจโครงการนี้ผมต้องบอกให้เลยว่าข้อดีของเขานั่นก็คือ ถนนมันใหญ่มากๆคุณผู้ชม นี่ดู โอ้โหถนนเขาใหญ่จริงๆคุณผู้ชมนะ แล้วไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านหลังตรงนู้นเนี่ยผมเดาว่านะครับจะเป็นบ้านสีฟ้าๆเนี่ยน่าจะเป็นทาวน์โฮมเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะอารมณ์เหมือนประมาณว่าบ้านแฝด ซึ่งบ้านแฝดเนี่ยทำเลก็จะดีกว่าอยู่ใกล้กับป้อมรปภอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเทคนิคการขายของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับในการต่อเติมบ้านเนี่ย ผมบอกให้ก่อนว่า เราจะต้องดูแบบบ้านเป็นหลักก่อนว่าเราจะต่อเติมยังไงนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยหลังคาสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ของเรานะครับ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือมัน match กับบ้านทุกหลังนั่นแหละนะครับ ด้วยสีด้วย mood and tone เนี่ยมันเข้ากันนะครับ แต่ความยากของบ้านแบบนี้นะครับ มันจะยากตรงที่ว่ากันสาดของตัวบ้านนะคุณผู้ชมอย่างดูหลังนี้ก็ได้ กันสาดของตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีกันสาดยื่นออกมาข้างบนคุณเห็นไหมก็จะเป็นหลังคาคล้ายหลังคาโมเนียนะครับถ้ามองใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมหลังคาโมเนียประเภทนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยการ slope ของเขาเนี่ยจะมีองศาที่การ slope เนี่ยมากกว่าเมทัลชีทและมากกว่าเยอะด้วยนะครับเพราะว่ากันน้ำย้อนนะดังนั้นเนี่ยหลังคาโมเนียประเภทนี้นะครับถ้าเราจะทำการต่อเติมเนี่ยมี2วิธีก็คือคุณต่อเติมชนหลังคาแล้วคุณก็ เอาลักษณะก็คือพับ flashing เนี่ยสอดเข้าไปใต้โมเนียเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันย้อนหรือน้ำมันรั่วได้อันนี้คือต่อหลังคาออกมาหรือวิธีที่ดีที่สุดเลยที่ผมแนะนำก็คือสอดหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเข้าไปใต้ฝ้าเลยนะครับเห็นฝ้าขาวๆใช่ไหมฝ้าที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยครับฝ้าขาวๆที่เป็นรูๆเนี่ย เราเอาโครงสร้างเนี่ยสอดเข้าไปด้านในเลยตรงนี้จะจบปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมเป็นอย่างมากเลยนะครับจบแน่นอนแต่ต้องแลกมาด้วยหลังคาเนี่ยมันจะค่อนข้างเตี้ยนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เตี้ยจนน่าเกลียดนะยกตัวอย่างอย่างหลังนี้ที่ผมต่อเติมคุณผู้ชมอย่างหลังคาหน้าบ้านตอนนี้นะครับยังไม่ได้เสร็จดีนะแต่อยากพามาดูงานก่อนนะครับเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยผมถ่ายไม่ทันจริงเพราะว่าช่างเขาค่อนข้างทำเร็วบางหลังเนี่ยทำเสร็จไปแล้วก็ส่งงานเลยท่านเจ้าของบ้านอยู่เลยอะไรประมาณนี้อย่างหลังเนี่ยท่านเจ้าของบ้านก็ขนของเข้ามาเต็มบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้านด้วยนะครับทีนี้มาต่อกันเรื่องงานหลังคาคุณผู้ชมเมื่อเราเนี่ยไม่อยากให้น้ำมันรั่วซึมเลยผมจึงแนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าให้สอดหลังคาเนี่ยเข้าไปชนตัวบ้านเลยคุณผู้ชม สังเกตนะขอบเหล็กเนี่ยจะชนกับตัวบ้านผนังปูนเลยสอดหลังคาเข้าไปใต้กันสาดโมเนียเลยนะครับจะจบปัญหามากกว่าถ้ามาดูจากด้านข้างตัวนี้คุณจะเห็นภาพได้มากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราต่อเติมจากด้านหน้าเนี่ยมันจะดูไม่เห็นมันจะกลมกลืนเพราะว่าเราจะซ่อนแบบเนียนมากๆแต่พอมาดูด้านข้างคุณจะเห็นเลยนะครับจะมีการสอดเหล็กเข้าไปใต้เชิงชายนะอันนี้คือเทคนิคในการทำงานของช่างของเราซึ่งเราไม่กักเลยเราบอกหมดเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่างบางคนเนี่ยนะครับเขาอาจจะทำการต่อจากชายหลังคาก็คือต่อจากหลังคาโมเนียเนี่ยต่อออกมาเพื่อที่จะให้หลังคาเนี่ยมันยกสูงขึ้น แต่เอาที่จริงแล้วเนี่ยไม่เหมาะมากๆไม่เหมาะเลยเพราะว่ามันมีโอกาสน้ำรั่วมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเอาเหล็กไปชนกับแผ่นโมเนียหรือเชิงชายตรงนี้นะครับมันไม่จบแน่นอนถ้าอยากให้จบก็ต้องพับ flashing สอดเข้าไปอีกตรงนี้ก็จะยุ่งยากแต่การทำที่สอดเข้าไปด้านในตรงนี้จะได้เรื่องของหลังคาที่มีฝ้าระแนงเนี่ยชนตัวบ้านแล้วมันก็จะเนียนกับตัวบ้านเข้าไปเลยสังเกตนะเราทำฝ้าระแนงเนี่ยชนเข้ากับตัวบ้านเลยคุณผู้ชม อันนี้คือเทคนิคและวิธีการทำนะครับที่จะให้มันออกมาสวยงามแล้วก็หมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมในอนาคตนะครับหลังคาตรงนี้นะครับเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นเมทัลชีทฝ้าระแนงคุณผู้ชมซึ่งจะไม่เห็นแผ่นหลังคาเมทัลชีทเลยคุณสังเกตนะแผ่นหลังคาเมทัลชีทจะถูกซ่อนอยู่ในหน้าเหล็กที่เราตีกรอบทั้งหมดแล้วนะครับด้านล่างก็จะโชว์แต่ฝ้าระแนงในส่วนของรางน้ำจะถูกซ่อนอยู่บริเวณนี้คุณผู้ชมจะถูกซ่อนอยู่ระหว่างขอบเหล็กกับขอบฝ้านะครับอันนี้คือกรวยระบายรางน้ำเราทำเสร็จแล้วนี่ไงนี่ตรงนี้เลย ซึ่งอนาคตเราก็จะต่อท่อ PVC แล้วก็ทาด้วยสีดำด้าน ปัจจุบันนะครับเราทำการยิงฝ้าระแนงเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการโป๊หัวน็อตแล้วด้วยนะครับ ในการโป๊หัวน็อตตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่างานตรงนี้ยังไม่จบนะ จะต้องทำการขัดเพื่อที่จะให้หัวน็อตพวกนี้นะครับเกิดความเรียบแล้วก็เนียนนะครับ แล้วก็กลืนตา ซึ่งในหน้างานหลาย ๆ หลังที่เราทำจบแล้วนะครับ จะสังเกตนะว่าจะแทบไม่เห็นหัวน็อตหรือรอยโป๊เลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ เราโป๊หนานิดนึงแล้วเราค่อยขัดเพื่อที่จะให้ตัวโป๊เนี่ยมันปิดบังหัวน็อตให้หมดนะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังนี้นะครับ มีการตั้งเสาแผงด้านหน้าถึง 3 ชุดด้วยกันนะครับ ตรงนี้คือเสาแผงชุดกลาง ตรงนี้ยังไงเราต้องบังคับให้คุณตั้งนะ ลูกค้าบางท่านบอกว่า ขอตั้งแค่ริมซ้ายขวา ริมซ้ายขวาคืออะไรนี่ครับ ชุดนี้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ชุดนู้นนะครับ อีก 1 ชุดนะครับ โดยที่ จะไม่เอาชุดกลางนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น เพราะว่าโครงหลังคาของคุณเนี่ยมันจะไม่แข็งแรง เสาคือตัวรับน้ำหนักจำไว้เลยนะครับ เสาคือตัวรับน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มหรือเสาอะไรก็แล้วแต่ขึ้นต้นว่าเสาเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ อันนี้คือชุดเสาแผง ชุดเสาแผงเนี่ยผมให้ระยะห่างกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6 เมตร 6 เมตรเนี่ยมันคือแบบ เต็มแม็กซิมัมแล้วอะแต่ลูกค้าบางท่านบอกว่าดันไปที่ 10 เมตรได้ไหม ผมตอบให้เลยว่าได้ดันได้ แต่โครงสร้างข้างบนอาจจะต้องทำการถักเหล็กเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรง และขึ้นอยู่กับหน้างานนั้นๆด้วยว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นในการถักเหล็กเพื่อที่จะเกิดความแข็งแรงตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ถ้าให้ดีที่สุดผมแนะนำเสาแผง 3 ชุด มันดูสวยงามด้วยแล้วก็ดูไม่ได้เกะกะด้วยนะครับ ก็คือจะต้องเพิ่มชุดกลาง 1 ชุดนะยกตัวอย่างอย่างบ้านหลังนี้นะครับ หน้ากว้างเนี่ยน่าจะประมาณสัก ในส่วนของ terrace น่าจะประมาณ 6 เมตร โรงจอดรถก็น่าจะประมาณ5 เมตรนะครับก็ประมาณ 10 เมตร ก็มีเสาแผงกลางก็เหมาะสมนะครับ เสาแผงของเรานะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ เรายังทาสีไม่เสร็จเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการเก็บรายละเอียดเนี่ยเราจะเก็บประมาณงวดสุดท้ายนะ ก็คือเราจะทาสีประมาณงวดสุดท้ายนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ พื้นตรงนี้เป็นพื้น terrace ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือสังเกตไหมปูกระเบื้องเต็มเลยใช่ไหม เดิมทีนะครับตัวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มี terrace แบบนี้นะครับ terrace แบบนี้ถูกการต่อเติมขึ้นมานะครับ เดิมทีจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่เลย เดิมทีนะจะมี terrace ออกจากตัวบ้านมาเนี่ยนะครับถึงแค่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดินใช่ไหมทีนี้ในส่วนงานต่อเติมของเรานะครับ เราก็แนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าถ้าต้องการทำการเทพื้นนะครับ เทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องลงเสาเข็มด้วยนะครับ เสาเข็มที่ลงก็แนะนำว่าใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรก็ได้นะ ในการลงตรงนี้หกเหลี่ยม6เมตรนี่คือรับน้ำหนักประเภทนี้สบายๆ อาจจะมีการเคลื่อนตัวแคกตัวนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ทรุดแบบน่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยลงไมโครไพล์ได้ไหม ก็ตอบเลยว่าลงได้แล้วก็คุ้มด้วย คุ้มยังไงรู้ไหมครับ ถ้าคุณต่อเติมหลังบ้านลงไมโครไพล์สมมุติว่าลงไมโครไพล์ไป 8 ต้น แล้วด้านหน้าตรงนี้2ต้นนะครับ บวกกับเสาอันนี้อีกต้นหนึ่ง เป็น 3 ต้นนะครับ8บวก3 11 ต้นยังไงก็คุ้มเพราะว่าเมื่อจำนวนมากราคาจะถูกลงนะครับแนะนำแบบนี้นะทีนี้บางคนถามว่าทำไมต้องลงต้นนี้ด้วย ต้นนี้มันอยู่บนดินจะต้องลงเสาเข็ม1ต้นเพื่อรับน้ำหนักนะครับอย่างน้อยๆต้องเป็นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ต้องเป็น2ต้นแนะนำประมาณนี้ถ้าไมโครไพล์ก็ต้นเดียวนะครับตรงนี้ ต้องบอกว่ากำไร2ต่อนะครับกำไร2ต่อคืออะไรในกรณีคุณต่อเติมพื้นตรงนี้แล้วคุณลงเสาเข็มไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยมหรือไมโครไพล์อะไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของงานหลังคาเสาแผงชุดนี้นะครับเสาแผงชุดนี้กับเสาแผงชุดนู้นนะครับได้ประโยชน์2ต่อคือคุณได้พื้น terrace ที่ไม่ทรุดตัวแล้วก็ปูกระเบื้องที่ไม่ทรุดตัวแถมยังคุณสามารถรับน้ำหนักหลังคาเนี่ยเสาแผงถึง2ชุดได้โดยที่คุณไม่ต้องลงเสาเข็มเพิ่มโดยใช้เสาเข็มจากพื้น terrace ตรงนี้เนี่ยในการรับน้ำหนักเสาแผงชุดนี้กับรับน้ำหนักเสาแผงชุดนั้นดังนั้นส่วนของตรงนี้คุณประหยัดเสาแผงได้ถึง2ชุดในการลงเสาเข็มเพื่อรับน้ำหนักเสาแผงนะครับตรงนี้ให้เป็นไอเดียเลยนะผมฝากไว้แบบนี้นะครับถ้าจะทำ terrace ตรงนี้แนะนำให้ลงเสาเข็มและถ้าคุณจะทำหลังคาคุณไม่ต้องลงเสาเข็มแล้วเพราะว่าหลังคา on อยู่บน terrace คุณมาลงต้นเดียวแค่ต้นที่มันติดกับดินตรงนี้นะครับแค่นี้เองเนาะประมาณนี้กันสำหรับหน้าบ้านคร่าวๆประมาณนี้มีปูกระเบื้อง terrace ปูกระเบื้องโรงจอดรถด้วยแต่งานยังไม่เรียบร้อยดีผมยังไม่ลง detail เยอะนะครับแต่ผมอยากแนะนำแล้วก็ guideline เพื่อเป็นไอเดียแล้วกันต่อไปไปดูงานหลังบ้านกันนะครับงานหลังบ้านลงเสาเข็มไมโครไพล์งานห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวใหญ่มากๆตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณโซนซักล้างข้างตัวบ้านนะครับของตัวบ้านซึ่งอยู่ติดกับหลังบ้านเลยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของระหว่างตัวบ้านกับรั้วบ้านนะครับต้องเรียกว่ารั้วบ้านนะครับซึ่งเพื่อนบ้านจะอยู่ฝั่งนี้เนาะซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นดินนะครับแรกเดิมทีคือจะเป็นดินเลยในส่วนของการต่อเติมตัวบ้านนะครับส่วนมากเนี่ยคุณลูกค้าหลายๆท่านจะต่อเติมห้องครัวเนี่ยเสมอกับตัวบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็พอหลุดออกจากตัวบ้านมานะครับก็จะมีประตูกระจกสไลด์กั้นนะครับพอเลยประตูกระจกสไลด์มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างนะส่วนมากนะครับโซนซักล้างเนี่ยจะเอาไว้ตากผ้านะครับแล้วก็มุมสุดมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวางแท้งน้ำปั๊มน้ำเพื่อที่จะนะครับ ประหยัดพื้นที่เนาะถ้าคุณวางกลางๆเลยมันก็จะกินเนื้อที่ใช่ไหมวางไว้มุมใดมุมหนึ่งก็จะประหยัดพื้นที่ที่สำคัญก็คืออย่าไปวางชิดระแนงนะจะต้องเว้นจากระแนงมาอย่างน้อยๆเนี่ย5 เซนก็ยังดีอย่าไปชิดเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนตัวแล้วมันอาจจะไปโดนระแนงตรงนี้อาจจะพังได้นะผมแนะนำว่าอย่าไปชิดนะครับต้องเว้นระยะนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับแผงระแนงตรงนี้จะเป็นระแนงโป่งนะซึ่งระแนงโป่งตรงนี้ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าระแนงโป่งตรงนี้จะสามารถระบายอากาศแล้วก็ถ่ายเทอากาศแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้นะครับตรงนี้เนี่ยวางแทงน้ำปั๊มน้ำเสร็จตรงนี้สามารถตากผ้าในร่มได้เลยนะครับแต่ถ้าฝนตกนะครับตรงนี้ก็จะสาดเข้ามาเต็มๆคุณยังต้องคิดให้ดีๆนะครับดังนั้นในการตากผ้าตรงนี้ตากได้แต่ระวังเรื่องฝนนิดนึงแต่ลูกค้าบางท่านนะ เขามีการเสริมระแนงเขาจะเสริมระแนงตรงนี้ลงมานะครับลงมาถึงประมาณขอบประตูตรงนี้ก็ช่วยกันฝนได้ระดับหนึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันหรือลูกค้าบางท่านต่อ terrace ออกไปนะครับต่อ terrace ออกมาถึงประมาณขอบกระจกตรงนี้ผมเคยเห็นทำเยอะนะเพื่อที่จะตรงนี้เอาไว้เป็นโซนตากผ้าหรือเป็นโซนลานอเนกประสงค์เอาไว้ทำกิจกรรมหรือนั่งเล่นก็ได้นะครับตรงนี้ให้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับโครงสร้างด้านหลังตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของโซนซักล้างนะครับแล้วก็ส่วนของโซนห้องครัวตรงนี้เราลงเสาเข็มทั้งหมดเลยนะครับ เสาเข็มที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับเสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้จะมีอยู่2แบบหลักๆที่ใช้กันปัจจุบันก็คือ i18 กับ i22 ผมแนะนำแบบนี้นะครับ i18 ก็เพียงพอแล้วสำหรับการต่อเติมประเภทนี้นะครับเพราะว่าเราลงให้เป็นคู่ บางคนบอกว่าถ้าลงเป็นคู่จะแพงกว่า i22 ที่ลงต้นเดียวผมบอกให้เลยนะ i22 ลงต้นเดียวเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวแน่นอนนะครับผมแนะนำให้ลงเป็นคู่ระยะห่างระหว่างเสาเข็มเนี่ยผมแนะนำแบบนี้นะครับถ้า มีการดึงเสาเข็มระหว่างเสาเข็มนะให้ระยะห่างที่ไม่เกิน4เมตรนะครับสมมติว่าต้นนี้วางต้นแรกต้นต่อไปต้องไม่เกิน4เมตรนะครับเช่นกันนะครับแนวกว้างระหว่างตัวบ้านกับรั้วบ้านนะครับถ้ามีระยะนะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรจะต้องลงคู่แล้วนะครับแต่ถ้าระยะห่างระหว่างตัวบ้านกับผนังอยู่ที่1.50 เมตรสามารถลงตรงกลางได้แล้วก็ทำ cantilever นะครับยื่นออกไปรับก็คือทำคานทำปีกเนี่ยยื่นออกไปรับภาษาบ้านๆภาษาช่างเลยคือทำแขนคานเนี่ยยื่นออกไปรับนะครับภาษาช่างหรือภาษาวิศวกรเขาเรียกว่า cantilever นะครับยื่นออกไปรับได้ผมให้ที่ประมาณ1.50 เมตรกำลังดีลงตรงกลางนะครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยระหว่างตัวบ้านกับผนังรั้วเนี่ยไม่มีหรอก1.50 เมตรเพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาจะต้องเว้น2เมตรนะครับดังนั้นให้คุณคาดเดาไว้เลยว่าลงคู่นะครับตรงนี้จะดีที่สุดอันนี้คือผมทำคลิปแนะนำท่านเจ้าของบ้านหรือมือใหม่ๆนะครับส่วนท่านที่ใดที่มีความรู้อยู่แล้วลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าลงแบบไหนดีแบบไหนสามารถทำยังไงได้บ้างลองคอมเมนต์มาได้ผมยินดีรับฟังนะครับต่อมาด้านในตรงนี้คุณผู้ชม ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เรายังไม่ทำการติดตั้งไฟเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีนะครับก็คือช่องแสงหรือช่อง service ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเวลานะครับเราจะต้องการ service หรือต้องการแสงส่องผ่านเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยก็ไม่ต้องทำการเปิดไฟก็ได้ก็สามารถมองเห็นสามารถทำกับข้าวได้สามารถเดินมาใช้งานตรงนี้ได้หรือเช่นเดียวกันนะครับแสงตรงนี้ก็จะเป็นรังสี UV สามารถฆ่าเชื้อโรคได้โดยเฉพาะซิงค์ล้างจานเนี่ยที่มีเชื้อโรคสะสมอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใส่แผ่นใสด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของแผ่นใสเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับด้านบนตรงนี้จะเป็นแผ่นใสฝ้านะครับแล้วก็ด้านบนขึ้นไปอีกก็จะเป็นแผ่นใสของเมทัลชีทโดยจะใช้แผ่นไฟเบอร์กลาสนะแผ่นไฟเบอร์กลาสพวกนี้อายุการใช้งาน10 ปีบวกๆเลยเราใช้อย่างดีให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับด้านบนก็ประมาณนี้ด้านล่างเรากลับมาด้านล่างกันใหม่ด้านล่างเนี่ยผมพูดไมโครไพล์ใช่ไหมพอไมโครไพล์เนี่ยพอเราตอกเสาเข็มเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราก็ต้องทำการทำ footing แล้วก็ทำคานนะครับในการทำ footing ในการทำคานเนี่ยต้องบอกว่าเราทำการ วาง footing เนี่ยอยู่บนหัวเสาเข็มทุกๆต้นเลยนะครับพอเราทำ footing เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยเราต้องเอาคานเนี่ยผ่านหัวเสาเข็มทุกต้น เพื่อที่จะเป็นการรับน้ำหนักนะตรงนี้เนี่ยต้องให้ช่างที่ชำนาญการแล้วก็ต้องมีการตรวจจากโฟร์แมนของบริษัทด้วยนะครับถึงจะผ่านในขั้นตอนต่อไปได้นะตรงนี้ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับใครที่ต้องการความมั่นใจนะครับก็ลองติดต่อเรามาดูได้นะครับทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมก่อนที่เราจะทำการเทพื้นนะพอเราวางคานวางเหล็กพื้นเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะเทพื้นเนี่ยคุณจะต้องทำเรื่องของการ service เรื่องระบบน้ำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานประเภทนี้ซิงค์ล้างจานก็จะมีทั้งน้ำดีน้ำเสียถูกไหมฮะน้ำดีก็คือเปิดออกมา ล้างจานนะครับประกอบอาหารได้ส่วนน้ำเสียก็จะเป็นน้ำทิ้งนะครับน้ำดีน้ำเสียเนี่ยจะฝังอยู่ใต้พื้นนะแล้วก็จะวิ่งไปสู่บ่อบำบัดนะครับอย่างซิงค์ล้างจานเนี่ยจะต้องลงบ่อดักไขมันเท่านั้นในกรณีน้ำเสียอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ระบบน้ำยังไม่มีแค่พื้นนะระบบน้ำเรายังฝังผนังด้วยตรงนี้จะเป็นระบบท่อของเครื่องซักผ้าคุณผู้ชมเอามาดูใกล้นะครับตรงนี้นะครับฝังผนังเลยเห็นไหมเป็นเกลียวทองเหลืองด้วยตรงนี้นะครับสามารถเอาก๊อกมาเสียบแล้วก็ service ใช้งานได้เลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเราจะฝังผนังทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟพวกนี้เราฝังผนังหมดเลยสังเกตแล้วจะมีทั้งหมด3เส้นนะครับจะมีสายกาวด้วยเส้นหนึ่งนะครับจริงๆหลักๆใช้2เส้นก็ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะผมแนะนำว่าจะต้องใส่สายกาวเถอะเพราะว่าปลั๊กไฟอย่างนี้ออกแบบมามันจะเป็นปลั๊ก3ตาเนี่ยมันจะมีเสียบให้ทั้งหมด3รูก็แล้วก็ service ให้หมดเลยปลั๊กไฟใช้ยี่ห้อ Panasonic นะครับแนะนำอย่างนี้ก่อนเนาะทีนี้ห้องครัวเนี่ยจะยาวมาถึงด้านหลังนู้นเลยนะครับในการต่อเติมผมแนะนำว่าคุณควรที่จะลงเสาเข็มเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงสุดทางเลยนะครับในการลงเสาเข็มส่วนมากแล้วเขาจะเว้นระยะระหว่างผนังของเพื่อนบ้านเนี่ยมาประมาณสัก50เซนแล้วค่อยตอกเสาเข็มเพื่อที่จะการเกิดปัญหาเรื่องของโครงสร้างถ้าคุณตอกชิดไปเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้ตรงนี้ฝากเป็นไอเดียแล้วกันใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเกี่ยวกับการตอกเสาเข็มลองย้อนไปดูนะครับผมแนะนำวิธีการตอกเสาเข็มว่าควรมีระยะห่างเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับทีนี้เมื่อพื้นเราทำเสร็จแล้วเทพื้นแล้วถูกต้องไหมฮะแล้วพวกระบบปลั๊กไฟอะไรเราทำเสร็จหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ครัวแล้วเคาน์เตอร์ครัวประเภทนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับคุณลูกค้าสามารถ custom หรือเลือกแบบดีไซน์เองได้เลยนะครับอย่างหลังนี้นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ปูนที่เป็น2สีจะเป็น two-tone นะครับข้างบนจะเป็น top สีดำคุณผู้ชมและขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับตรงนี้จะเป็นกระเบื้องนะครับซึ่งจะเป็นกระเบื้องแบบเดียวกับกระเบื้องผนังคุณผู้ชมคุณลูกค้าเขาใช้ลายนี้จะเป็นลายเดียวกันซึ่งเป็นลายสีขาวนะก็มีมิติมากๆเลยถ้ามองตรงนี้จะเป็นลายเดียวกับกระเบื้องผนังเลยนะครับกระเบื้องผนังตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่านะครับมีขายนะครับที่โฮมโปรทั่วๆไปเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเราให้ราคาลูกค้าคือให้กล่องนึงไม่เกิน200บาทนะครับต่อกล่องในการเลือกกระเบื้องผนังนะครับประมาณนี้หรือกระเบื้องต่างๆเนี่ยเราให้กล่องที่ไม่เกิน200ยกตัวอย่างอย่างกระเบื้องพื้นลายเนี้ยเมื่อทำความสะอาดออกมาเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะทำความสะอาดล้างเช็ดอีกรอบนึงบอกให้เลยว่าเนียนมากๆนะครับพวกคราบปูนคราบต่างๆนะครับยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ยติดมีคราบพวกเศษฝุ่นเศษอะไรพวกนี้ เราจะมีน้ำยานะครับน้ำยาแบบล้างคราบปูนล้างคราบยาแนวให้ลูกค้าด้วยนะครับกระเบื้องจะเงาใหม่เอี่ยมแน่นอนตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับต่อมานะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเคาน์เตอร์ใช่ไหม top เคาน์เตอร์คุณลูกค้าเลือกเองได้นะครับทีนี้คุณลูกค้าสามารถดีไซน์ได้ด้วยว่าจะวางเตาแก๊สไว้ฝั่งไหนบางท่านเนี่ยอยากวางเตาแก๊สไว้ฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี hood ดูดควันอ่ะ hood ดูดควันก็ต้องมีอะไรมีปลั๊กไฟของ hood ดูดควันด้วยตรงนี้เราก็จะวางระบบให้คุณลูกค้าแบบเป๊ะเลยนะครับหรือจะเป็นที่เตรียมอาหารที่เรียกว่า pantry ตรงนี้ส่วนมากจะเอาไว้หั่นสับตำอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟให้ด้วยเผื่อหุงเขาเรียกใช้หม้อหุงข้าวปั่นนะครับหรือบดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ปลั๊กไฟตรงนี้เราจะมีปลั๊กไฟให้ด้วย1จุดถ้าคุณลูกค้าอยากเพิ่มก็เพิ่ม1จุดนะครับตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับจริงๆในแพ็กเกจเรามีให้นะแต่ถ้าใครอยากได้2หลุมแบบนี้ตรงนี้เพิ่มค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าหลุมเดียวนะครับในแพ็กเกจของเราก็สามารถใช้งานได้นะขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันนะครับซิงค์ล้างจานตรงนี้คุณลูกค้าจะซื้อมาเองก็ได้เราจะ refund เงินคืนให้แล้วก็คุณลูกค้าก็ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของเคาน์เตอร์นี้จะเป็นเคาน์เตอร์แบบขนาดพิเศษเลยคุณผู้ชมโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีระยะให้3เมตร60นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ60เซนคุณผู้ชมก็จะเป็น4เมตร20นะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่กว่าปกตินะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพื้นที่หลังบ้านอ่ะคุณมีค่อนข้างเยอะเนี่ยผมแนะนำคุณทำเคาน์เตอร์เพิ่มระยะก็ได้นะครับคุณอย่าลืมนะครับเผื่อวางเครื่องซักผ้าวางตู้เย็นด้วยอย่างตรงนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้าอย่างแน่นอนเพราะผมเห็นน้ำดีกับน้ำทิ้งแล้วก็เห็นปลั๊กไฟในกรณีวางตู้เย็นผมขอเดาว่าน่าจะวางไว้ข้างในสุดนู้นเลยนะครับตรงนั้นจะมีปลั๊กไฟอีกหนึ่งจุดที่สำหรับติดตั้งตู้เย็นนะเราก็เผื่อไว้ให้นะครับระยะของการวางตู้เย็นเนี่ยตั้งแต่ขอบเคาน์เตอร์ถึงผนังเนี่ยต้องถามคุณลูกค้าก่อนว่าคุณลูกค้าอยากได้ตู้เย็นขนาดกี่คิวนะครับหรือกี่บานเปิดตรงนี้สามารถวางได้ถึง2บานเปิดเลยเราเผื่อไว้ให้ได้เลยนะครับจริงๆแล้วถ้าพื้นที่มันเหลือเยอะมากๆเนี่ยเราพยายามเฉลี่ยให้มันพอดีนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าพื้นที่น้อยจริงๆเนี่ยเราก็พยายามเอาตัวเลขให้ลูกค้าดูว่าถ้า1บานเปิดต้องใช้ขนาดพื้นที่กว้างเท่าไหร่หรือ2บานเปิดขนาดพื้นที่กว้างเท่าไหร่คุณลูกค้าจะได้องค์ความรู้จากทาง Project Planner ของเรานะครับที่ไปสำรวจหน้างานให้นะวันนี้พูดไปก็เหนื่อยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าร้อนมากๆเลยผมขอซับเหงื่อก่อนนะครับ ร้อนมากๆวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าห้องครัวเนี่ยถ้าคุณไม่มีประตูปิดเปิดตรงนี้เลยนะครับผมบอกให้เลยว่าจะร้อนกว่านี้เยอะนะอันนี้ผมให้เป็นไอเดียแล้วกันสำหรับงานต่อเติมนะครับใครที่อยากทำห้องครัวแบบนี้นะครับเรายังสามารถติดแอร์ได้ด้วยนะเพราะว่าผนังที่เราก่อใหม่ตรงนี้นะครับสามารถเอาคอยร้อนคอยเย็นเนี่ยติดได้เลยนะครับหรือบางท่านบอกว่าทำไมต้องติดแอร์เปลืองไฟก็ติดพัดลมได้จะเป็นพัดลมสายพัดลมติดผนังพวกนี้เราติดให้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของปลั๊กไฟและค่าติดตั้งพัดลมนะตรงนี้คุณลูกค้าก็ชำระเพิ่มนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมบอกก่อนนะหลังครัวเนี่ยผมแนะนำนะครับติดพัดลมดีกว่านะครับถ้าไม่ติดมันก็จะร้อนนะครับซึ่งปัจจุบันประเทศเราร้อนมากๆเลยนะฝากไว้เป็น ช่องทางด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะเกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้เราไปสำรวจหน้างานนะครับเพียง add ไลน์มาก่อนเลย add ไลน์เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายสอบถามฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่งขนาดกว้างคูณยาวสมมติว่าห้องนี้ตั้งแต่เสาเนี้ยถึงสุดนู่นเนี่ย10 เมตรลึก2 เมตรก็จะเป็น10คูณ2คุณเขียนใส่กระดาษมาได้เลยใส่กระดาษเลย10 เมตร2 เมตรนะครับแล้วก็โซนซักล้างกี่เมตรล่ะ2 เมตรคูณ3 เมตรคุณก็เขียนใส่กระดาษมาได้เลยแล้วคุณก็เขียนโซนซักล้างเขียนห้องครัวแอดมินของเราจะประเมินราคาให้เลยซึ่งจะใกล้เคียงกับราคาเป็นจริงเลยนะและลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจให้ Project Planner นะครับไปสำรวจหน้างานนะครับก็สามารถนะครับติดต่อนะครับกับแอดมินได้เลยนะครับนัดวันเวลาที่คุณลูกค้าสะดวกนะครับทาง Project Planner ก็จะไปสำรวจหน้างานให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับหลังจากนั้นไม่เกิน7วันนะครับเราจะส่งไปเสนอราคาให้กับคุณลูกค้าและคุณลูกค้าก็ค่อยดูราคาแล้วก็ลองต่อรองกับทาง Project Planner ดูนะครับทาง Project Planner เขาจะมีส่วนลดให้คุณลูกค้าด้วยนะลองคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับใครสนใจก็ add ไลน์ ID ไลน์อยู่ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ 08104488 นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ